นี่หนึ่งอัน ปั่นไฟบ้านเล็กนะเพื่อน จะลมรับบอดจะลมรับบอดโอเค
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง HYDRAXD นะครับเนื่องจากห่างหายกันไปเนิ่นนานเลยนะครับแบบนานแสนนานนะครับคิดว่าจะไม่ทำช่องแล้วนะครับผมผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับกลับมาเล่นเกมดบดนนั่นเองนะครับหรือว่าเกม Dead by Daylight นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดเซอร์นะครับเล่นกับเพื่อนผมนะครับตาแรกผมก็จะเล่นกันสามคนนะครับเออถ้าจำไม่ผิดนะส่วนตาที่เหลือเนี่ยผมก็จะเล่นกันสองคนกับไอ้นบนะครับเพราะว่าคลิปมันอัดกันคนละวันนะครับผมโอเคครับก่อนไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปรับชมคลิปด้วยความสนุกกันเลย Let's go
ใครปั่นไฟวะ
ไปกูกูกูนบนบนบ
ตัวละครั้งตัวละครั้ง โอ้โดนฟรีเลยทีนึง
ไม่เล่นนานคืนแล้วเนาะ
โดนฟรีอีสปอร์ตโดนฟรีอีสปอร์ต
ไอ้เพื่อนจะไปนะเพื่อนปั่นอยู่บ้านเล็กปั่นอยู่บ้านเล็กหน้าประตูปั่นเล็กบ้านหน้าประตู
อันนี้ใครเนี่ย
นบนบนบ
อ๋อเอาไปเลยเนี่ย ตอนแล้วกดพลาดไปแล้วปะ
เป็น
เป็นเป็น
คุย
เก
เคลียร์เลย
ไปละ
เคลียร์เลย
เฮ้ยมันก้าวข้ามความเจ็บปวด
ไอ้เหี้ยมัน มันมาพอดีอะประเด็นอะ
จูอยู่แม่เทพ
ยังไม่มายังไม่มาแมวแมวกูยังไม่เด้งแมวกูยังไม่เด้งมาซ่อมดิเฮียรับไปไหนแล้ว
เฮ้ยเสียงเสียงใครมาวะ
เออ
เสียงใครเดินมา
ไม่มีไม่มีแมวไม่เด้งไม่มีไม่มี
แม่แนวทีละ
แต่รอบนี้ไม่พลาดนะฮะ แล้วมันมาบ่อยไงแล้วมันมาบ่อยไงไม่พลาดแล้วมันมาบ่อยไง มึงมาบ่อยจังวะ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูดูไฟอยู่กูว่าแล้วกูรู้ไงแต่กูล้มไอ้เหี้ย
ฮะ
ปั่นเครื่องกลางแล้วกัน
โอเคขอพักบนเสาก่อนแล้วกันขอพักบนเสาก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้ ยุ่ง
ปั่นสักเครื่องนึงเข้าไปช่วย เฮ้ยไอ้นับมันมาไอ้นับมันมานับ
ก่อนก่อนก่อน
เพื่อนรอให้อยู่เพื่อนรอให้อยู่เพื่อนรอให้อยู่
เพื่อนไหนใช่กูหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเหรอไอ้ไอ้เนี่ยอะไรวะเดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งโปรดเดี๋ยวคนหนึ่งฟรีดฟรีดฟรีด
เนี่ย เดี๋ยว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 ไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจหมด
เดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งฟรีดฟรีดฟรีดพี่โปรพี่โปรขอร้อง
ช่วยเพื่อนช่วย
ขอร้องขอร้องค่ะกูตายยากอยู่แล้ว
บอดไปบอดไปบอดไป
เอ้ากดตายยากไปแล้วคืออะไรก่อนตีกูได้ไง
หันหลังมาหันหลังมาฆาตกรหันหลังมา โอ้
โอ้ยอยู่ข้างกูเลยไอ้เหี้ย
โอ้พลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้วโอ้พลาดอีกแล้ว
อยู่ข้างกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้มึงมากกูอยู่ใกล้มึงมากเพื่อน
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
รอไว้รอไว้เพื่อนรอไว้โอ้ยน้อง
กลับมายังกลับมายังกลับมายัง
ยังยังอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคโอเคโอเค
น้องน้องนี่ตามมาตามมาน้องตามมาตามมา
เลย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 
ตามมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เลยหิวเลยหิวเลย
เอายังไม่ได้
เฮ้ย
เอาไม่เป่า
เออเฮือ
นี่ใครอันนี้ใครอ่ะที่ฮิววะ
เออ
ฮิวเพื่อนที่ฮิวเพื่อนที่ ไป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 
ปั่นปั่นปั่น
รอให้เพื่อนจูไว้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 เอาไป
ไม่ผิดด้าน
อยู่บ้านไม้ปั่นอยู่บ้านไม้ปั่นอยู่บ้านไม้ปั่นอยู่บ้านไม้
พอไม่ผิดด้าน
เชี่ย
โอ้
เอ้ยเมื่อกี้กูไม่ได้กรีดเมื่อกี้กูไม่ได้กรีด
ตายเหี้ย
ไม่โดนไม่โดนยังก่อนยังก่อน
เหี้ย เฮ้ยกดสามร้อยติดสามข้อ โคตรตึง
ยังก่อนยังก่อน
โอ้โหเราที่สามไป
ได้หาเข้าไม้ รู้มันเดินดักกูอ่ะกูไม่ได้ดูหลังกูพลาดเองเออกูผิดเองแหละ
สวัสดีครับน้อง สักหน่อยนะ
เออมันตีกูซ้ำไม่เยี่ยมันแค้นกูมันเก็บความแค้น
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
มึงช่วยเพื่อนได้ป่ะน้องไม่มึงมึงจะตายเดี๋ยวไปช่วยเอง ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วมันเอาใต้ดินมาใต้ดิน
ไอ้เยี่ยมันเอาจริง
เฮ้ยกระโดดกระหลุดไอ้เหี้ยเฮ้ยนิดเดียว
เล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
เดียวเพื่อนนิดเดียวจริงอ่ะนิดเดียวอ่ะจะหลุดแล้วไอ้เหี้ย
กูต้องไปไหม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 
หลุดหลุด
มามาไอ้ไอ้โนไอ้โนมาไอ้โนมาดึงไอ้โนมาดึงโยกูโยกู
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันกลับมันกลับมันกลับ
เฮ้ยเฮียกลับไป
ไอ้น้องมึงรีบดิ้นทำไมเอารีบดิ้นทำไมอ่ะเพื่อนมึงไม่รอเฟนหนึ่งก่อนวะ
กูลืมเพื่อนไม่ได้ร้าน
โอ้ยที่นี่โยนเกมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกับไอ้โนสองคน
เอากูลืมอ่ะไอ้เหี้ยกูผิดหรอ
ไอ้โนมันลง
อ้ายา
ไอ้ยา
ลาก่อนเพื่อน
โอเค ว่าแตกสอง
เรียบร้อยแต่สองสยองขวัญ
ร้อยเรียบร้อย โอ้โห ถูกแหลเลย
<laughs> เฮ้ย
ไม่มีไม้โอ้โหมีเมมามูมู
มีไม้เบรไม่มี มีไม้เบรโอเคเจอกันชาติการ
มีเมมามูมู ไอ้เหี้ยแทนที่จะบล็อกกูไอ้สัตว์แม่งวิ่งหนีกูในละคนกูดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ เจอกันชาติการนะครับน้องวิ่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 งอ่ะโอ้ยเฮีย
ไอ้นี่ละคน รีครบรอ โอ้ยเหี้ยดูทรงทรงยังแบดเลยกูบอกเลยตอนนี้รีครบเต็มแล้วฮัลโหลเดี๋ยวไปคานลงไปตรงไม้
เฮ้ยเฮีย
โอ้เกมดีคุณภาพดีกูคานคานหาประตูออกกูเชื่อมันเชื่อใจไว้ว่าหลุมมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในแบบ
มึงรอดอย่างใกล้รอดเนี่ยเพื่อน
อ้าวกูรีครบเต็มแล้วไงแล้วมันไม่มีคนฮิวกูกูก็ลุกขึ้นมาไม่ได้
อ๋อมึงไม่ได้ใช้โปรนั้นด้วยหรอ
ใช่หลุมปะวะไม่ใช่กูคิดไปเองมันกูได้ยินเสียงหลุมไกลๆเลย โอ
ก็มาแล้วไอ้เฮีย
้มาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวเอง
กูเกลียดด่านเหี้ยนี่
อะไรอ่ะเดอะพีคเหรอ
ไอ้ตัวที่มันย่อได้วะ
ตัวอะไรวะเดอะพีคเหรอ
น่าจะใช่น่าจะน่าจะเดอะพีกย่องย่องไปนู่นละย่องไปข้างหลังละ โอ้กดไม่ติดขาวท้อว่ะเฮ้ยเลิกเล่นออกเกม
เออจริงนี่เนี่ย
เฮ้ยนบมามามา อ๋อได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่ตัวที่มันวิ่งจิ้มอ่ะ
อ๋อลีเจียนเหรอ
เจียนไอ้เจียนไอ้เจียนมันย่อได้เลยเหรอวะ
กูเห็นมันย่องอะ
เนี่ยหลีเจียนนะมันมัน
เห็นมันกดย่อได้นะ
ไม่ใช่ย่อได้หรอวะอยากรู้มาก่อนแหละ
คิดไปเองคิดไปเองโอ้ยเพื่อนเปมายับเลยปฏิบัติการยกไม้นกเขาก็เลยกลับมาว่ะ
เหี้ย
เฮ้ย ชิงไหมเนี่ยไม่ชิงด้วย
ไม่ชิงไม่ชิงมันในนี่แล้วมันตีตี
ปฏิบัติการฉายไฟ เอาไอ้เหี้ยแขวนเสร็จน่าจะชิงอ่ะกูว่า
คิดว่ากูอยู่ตรงอื่นไปแต่จริงกูอยู่ตรงเครื่องนี้แหละ
เอ้ยกลับ จิ้มได้ยังมันมันเอาเครื่องหายยังเป้าเลยว่ะโซนเลยอ่ะ
เออเรื่องของมันกูซ่อมให้เสร็จแล้ว
เอ้ยกูช่วยทันกูช่วยทัน
ฟันวอลฟันวอล อ๋อฟันฟันที่อะไรอ่ะฟันที่อะไรอ่ะ มันฟันลมคงกำแพงไอ้เหี้ย
อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะ
เคบโหลเคบโหล
เฮ้ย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  เอากลับเครื่องกลับเครื่องกลับไปหานกเอาไอ้เหี้ยกลับอะไรกลับอะไร
มันวิ่ง เสร็จแล้ว
พับไม้แบบไม่มีอีโก้ Ghostface ไอ้เหี้ย Legion เหี้ยอะไร
เคบโหลเคบโหล
Ghostface ไอ้สัตว์มึงหลอกกูไอ้นก
กดเฟสเหรอ
มันน่า <laughs> มึงดูหน้ากากมัน
กดเฟสเหรอ ทำไมชุดชุดมันเหมือนไอ้นี่เลยนะ
เออชุดเหมือน Legion เลยไม่เห็นหน้ากากเป็น Ghostface เออ Ghostface ไอ้เหี้ยใช่เสียงตอนโดน stun อะ
โอ้ my god เออกดเฟสจริงด้วย
จะพีก่อเกียนลีเจนลีเจน
ชุดมันเหมือนลีเจียนจัดเลยหรือว่าลีเจียน
Legion ที่ระย่องได้ต้อง Ghostface มันก็ The Pig
ไม่ไงเห็นมันแบบยังไงวะเวลาแบบลีเจียนมันวิ่งจะเอามีดขึ้นไงแล้วแบบตีมันตีแบบมันก็ทิ้งกูอะคือว่างงไงเฮีย
เพื่อนเล่นอยู่ดิ
โอเคเห็นกูโอเคเห็นกูโอเคเห็นกูเห็นกูแล้วหนึ่งมันทิ้งกูแล้วเหรอเล่นกูเล่นกูอยู่เล่นกูอยู่ เว้ยเฮียตัวเอาตัวจุกมาวิ่งไล่นะไอ้เฮียเอาตัวจุกมาวิ่งจุกไอ้ยตัวตัวมาวิ่งจุกไอ้เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยนก
วิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นเลย
ไม่มีหน้าต่างว่ะ
โอเควิ่งไล่เดียวกูวิ่งไล่เดียวกูเจ๋ง
เฮ้ยหลงหลงหลงแล้วหลงรักเธอไปได้แล้วหลง
ลงใหม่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  กลัวมา
เจอกันเด้อพวกฟาร์ม
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่หายเด้งแล้ว
ไปปันต่อปันต่อไม่รอแล้วนะ
มีโนวันบ่
แปลกๆมีกิน
เฮ้ย
โอ้นี่กด skill check ได้โคตรบื้อเลยเฮีย
เดี๋ยวเครื่องใกล้เสร็จเดี๋ยวกด skill check ให้ก็ได้ไอ้เหี้ยแบบมึงเลิกปั่นเลยก็ได้เพราะมันจะมากันตอนใกล้เสร็จอะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร น่าอ่านเนี่ย
skill check เฮียนั้นมากเลยกูกดได้ไปแต่แค่บางวัน
เคบโหลไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกูแล้วโหลเห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว
เพื่อนคืนนี้กูต้องกด skill check เฮียให้ติดนะถ้าไม่ติดนี่กูแบบไม่ใช่เดนไปเดนตัวจริง โอเคสัตว์เลิกเล่นไอ้เหี้ย
อ๋อฟันลมคงกำแพงไอ้เหี้ย โอเคกูว่ากูตาย
บอกให้ไปเลย
โอเค เทสสวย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 
เทสสองสยองขวัญเฮียเฟิร์มิโนอุ้มอ่ะ
เออปล่อยมันตายไปแม่งแม่งแม่งมาช่วยกูแท้ๆเหี้ยบอกปล่อยมันตายแค่ปุ่ม skill check มันปุ่ม skill check ตอนนั้นอุ้มมันอยู่ข้างหน้ากูอ่ะไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยไม่มีใครไปช่วยจริงเหรอไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไอ้เฮียเนรคุณเขาอ๋อมันน่าจะฟาดกูว่า
เข้าเข้าเข้า
ไปก็ไม่น่าทันละ เครื่องนี้กูจะกดติดไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ skill check รัวๆแม่งเนี่ย
ติด
ร้อย
ติดชัวร์
ติดติด ถ้ามันติดก็ไปโทษลีออน
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ตอนนี้มันมีปุ่ม spacebar แล้วมันอยู่อยู่ตรงกลางหน้าจอกูไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
บั๊กไอ้เหี้ย มันจะมาตอนแบบหลอดเปอร์เซ็นต์แบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รอให้
ทำไมหลอดเหลือง
มัน stealth อยู่เหรอ ไม่
เฮ้ยเอาว่ากดติดไอ้เหี้ยเอาเรื่อง ตบหัว ตบหัว
ไอ้สัส
ตบหัว
อ๋อได้เพื่อนอยู่ว่ะ
ตบหัว ตบหัว
เอ้าเหี้ยกูรีบเปิดกูรีบเปิดไปไหนอ่ะ
เอาเอา นี่ไง โอ้ยเชี่ย
อ่า โอ้ตรงประตูด้วย เปิดประตูก่อนไหมตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวกูเปิดก่อน ทันปะวะ ให้มันเล่นเป้า
มีโนวันบอกว่าเหี้ย
ไม่มีไม่มีรอช่วยเพื่อนเลย อ้าวเฮียอ๋อยังไม่ตาย <laughs> เสียงแขวนเหมือนตอนตายเลยเฮีย
ไม่ตายยังตายเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งเปิดประตูแล้วโดดตรงนั้นน่ะ
ได้เลยได้เลยพี่ชาย ต้องมีคนโดนตีอ่ะสองสักสองคนอ่ะถึงจะช่วยได้ ไป
จริง
ถ้าโชคดีหน่อยมันมันก็จะตีพ่อทีหนึ่งเว้ย เอาตีลมดึงดึงดึง เฮ้ยตีลมตีลมดึงเลยดึงเลยดึงเลย ไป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 
บล็อก double block double block
double block double block ตีกูดิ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 บล็อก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 นี่บล็อกลายติดกำแพงติดต้นไม้ นี่นี่นี่